โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยม่อนล้านเป็นหนึ่งใน 47 โครงการซึ่งกรมวิชาการเกษตรโดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 ได้ดูแลและดำเนินโครงการมาโดยตลอด ตั้งอยู่บนพื้นที่ตำบลป่าตุ้มและตำบลป่าในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ เดิมพื้นที่แห่งนี้ราษฎรเป็นชาวเขาเผ่าอาคามีฐานะยากจนเกิดการบุกรุกทำลายป่าเป็นบริเวณกว้างเพื่อทำไร่เลื่อนลอยทำให้ระบบนิเวศป่าเสื่อมโทรมส่งผลกระทบต่อทรัพยากรน้ำและดิน นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ล่อแหลมต่อปัญหายาเสพติดอีกด้วย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงทราบถึงปัญหาการบุกรุกแผ้วถางทำไร่หมุนเวียนเป็นบริเวณกว้าง ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 11,000 ไร่ในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งหากไม่มีการบริหารจัดการในการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างถูกต้องและเหมาะสมจะก่อให้เกิดผลเสียหายเพิ่มมากขึ้นจึงได้เสด็จไปทอดพระเนตรพื้นที่บริเวณดอยม่อนล้านในวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2547 และโปรดเกล้าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหาเพื่อให้ราษฎรมีความรู้ด้านการเกษตรและนำไปประกอบอาชีพอีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติไว้และขจัดปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดภายในพื้นที่ เป็นที่มาของการจัดตั้งสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยม่อนล้านอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีหลายหน่วยงานร่วมดำเนินการ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 กรมวิชาการเกษตรโดยศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่เป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลงานด้านการวิจัยและด้านวิชาการเกษตร
กรมวิชาการเกษตรโดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่1เชียงใหม่นะฮะ ได้มีบทบาทร่วมรับผิดชอบ กับหน่วยงานอื่นหลายหน่วยงานมาดำเนินการโครงการ ม่อนล้านตั้งแต่ปี 2547 นะครับ จากเดิมที่มีปัญหาเรื่องการบุกรุกป่าทำให้สภาพแวดล้อมของม่อนล้านนี้ เป็นประเด็นที่จะเกิดปัญหาในระยะยาวต่อไปนะสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะ เกิดผลดีในเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรที่นี่ก็คือผลักดันยังไงให้เกิดการใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือการผลิต พืชที่เป็นอาหารเน้นด้านอาหาร ซึ่งก็จะมีพืชผัก พืชตระกูลถั่ว แล้วพืชรายได้ก็มีพวกไม้ผลนะครับ พืชที่คิดว่าน่าจะเป็นรายได้ระยะยาวของเกษตรกรก็คือชา กาแฟ รวมถึง พืชที่เหมาะสมในพื้นที่โครงการซึ่งมีอากาศค่อนข้างเย็นและมีความสูงตั้งแต่ 1,400 ถึง 1,600 เนี่ยก็มีข้าวสาลีอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็ไม้ผลเมืองหนาวนะครับ สิ่งเหล่านี้นี่เกษตรกรได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงในพื้นที่โครงการ แล้วก็นำไปขยายผลในพื้นที่ทำกินของตัวเอง
การดำเนินงานโครงการเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 กิจกรรมในปีแรกมีการทดสอบและพัฒนาการผลิตชาและกาแฟ ไม้ผลเช่น บ๊วย พลับ พีช พลัม พืชผักเมืองหนาวต่างๆ และข้าวไร่ โดยให้เกษตรกรเป็นผู้ดูแลรักษา เพื่อให้เกิดองค์ความรู้และทักษะ จนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงกับแปลงของเกษตรกรเอง
ก่อนที่โครงการยังไม่เกิดเนี่ย มันก็ ลำบากเหมือนกัน คือว่า เราไม่มีที่เรียนรู้เนาะ แล้วก็ไม่ได้ค่าตอบแทนเราก็ ทำไร่เรียบร้อยของตัวเองนะครับ แล้วก็กองถ้าโครงการเกิดเรียบร้อย ผมก็ได้มาเรียนรู้ตรงนี้ แล้วก็ไปทำต่อของส่วนตัวนะครับ ก็ พอได้ผมเหมือนกัน ตั้งพืชไร่ก็เคยไปเรียนเหมือนกัน ด้านส่วนมากก็ด้านแปลงผักครับ ก็ ตั้งแต่ จากเตรียมปลูกถึง การเก็บเกี่ยวนะครับ ผมก็ได้เรียนรู้มาแล้วแล้วไปทำมาแล้วก็ได้ผลครับ ผมคิดว่าผมภูมิใจครับที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นมาทำให้ผมมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมอะ ว่าเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยดีเนาะเดี๋ยวนี้ดีกว่าเดิม
การดำเนินโครงการมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยม่อนล้านแห่งนี้ เป็นศูนย์รวมการเรียนรู้ของเกษตรกร มีการฟื้นฟูพื้นที่ป่าไม้ ก่อสร้างฝายต้นน้ำ ก่อสร้างคูรับน้ำขอบเขา อีกทั้งมีการพัฒนาสถานีให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและรักษาขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ครั้งเมื่อเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมการดำเนินการของโครงการเมื่อปีพุทธศักราช 2548 ทางสถานีได้ทำการสร้างบ้านพักรองรับนักท่องเที่ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติและแหล่งการเรียนรู้ธรรมชาติเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาถึงระบบนิเวศของผืนป่าและน้ำแห่งนี้
ถามเรื่องกล้าพัก
อามีเปียผะหนึ่งในเกษตรกรตัวอย่างปีพุทธศักราช 2552 และเกษตรกรคนอื่นๆเดิมเคยทำเกษตรหมุนเวียนเช่นข้าวไร่ข้าวโพดและงาหอมได้ผลผลิตค่อนข้างต่ำแต่หลังจากมีการจัดตั้งโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยม่อนล้านขึ้นนักวิชาการเกษตรเข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกร หันมาปลูกพืชเมืองหนาวเรียนรู้จากการรับจ้างดูแลรักษาพืชผักของทางโครงการแล้วนำมาวางแผนทำการเกษตรของตนเองสร้างอาชีพสร้างรายได้ทำให้ชีวิตและความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิม
ตอนสมัยแต่ก่อนนี่ก็มีก็ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกข้าวโพดอะค่ะแล้วก็หว่านผักก็หว่านตามดอยตามห้วยกินคนเดียวมันก็ไม่ค่อยมีนักเท่าไหร่เนาะ คือกินภายในครอบครัวอะค่ะแล้วก็ตั้งแต่มีโครงการขึ้นมานี่ก็คือดีขึ้นหลายอย่างค่ะเขาส่งเสริมเรื่องผักอะค่ะแล้วบางคนก็มีกาแฟอย่างมีกาแฟพ่องมีชาพ่องอย่างมีอะโวคาโดพ่องที่เขามาส่งเสริมค่ะแล้วก็ที่ส่งเสริมเป็นหลักๆก็คือผักเนี่ยค่ะมีผักคือเขามาปลูกเนาะปลูกแล้วก็กินในครอบครัวเหลือเขาก็ขายแล้วก็มีรายได้ค่ะพอเติมน้ำมันซื้อจีนเนี่ยค่ะ คือเขาไม่ต้องไปเสียเวลาทำบนข้ามอะค่ะ พอเรามาจะเรียนรู้บนนี้เนาะพอเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยเวลาว่างเวลาย่างตอนเที่ยงเขาก็แวะไปทำแล้วค่ะแล้วก็หลังเลิกงานเขาก็ต้องไปบ้านเตี้ยแวะไปสวนก่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็ไอ้ที่เรามาทำรายวันนี้เขาก็มาต้องไปจ่ายมาละ คือเขาจะมีเริ่มมีเงินเก็บแล้วก็ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นจ้านักอะค่ะ
ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 กรมวิชาการเกษตรได้ดำเนินงานโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยม่อนล้านก็ให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรที่ดีขึ้นสามารถดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพถูกสุขลักษณะและสามารถพึ่งพาตนเองได้
ทางด้านของกรมวิชาการที่ได้เข้ามา ร่วมงานนะครับของสถานีพัฒนาการเกษตรที่ดอยม่อนล้านนะครับที่ร่วมกับโครงการ หลักๆเลยก็มาถ่ายทอดเกี่ยวกับหลักวิชาการเทคนิคนะฮะและการเกษตรที่ดีและเหมาะสมนะครับ มีการฝึกอบรมชาวบ้านเกษตรกรในเรื่องการ ทำเกษตรแบบยั่งยืนนะครับ สำหรับตรวจสอบข้างในแปลงนะครับให้คำแนะนำเกี่ยวกับเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่อง โรคและแมลงนะฮะการดูแลการรักษานะครับเพื่อให้เพิ่มศักยภาพของผลผลิตของ ชุมชนหรือเกษตรกรนะฮะในหมู่บ้านเป้าหมาย3หมู่บ้านนะครับให้มีสภาพ ผลผลิต พอเพียงที่หลักๆนะครับก็จะเป็นลักษณะของพืชไร่นะฮะก็มีพวกข้าวนะฮะข้าวหลักๆเลยข้าวแล้วก็ไม้ผลเมืองหนาวนะชากาแฟนะครับแล้วก็พืชผักที่ปลูกในเมืองหนาวอาจารย์ทางกรมวิชาการเขาก็ให้คำแนะนำตลอดนะฮะชาวบ้านสามารถนำ เทคโนโลยีแล้วก็หลักวิชาการทางที่กรมวิชาการสนับสนุนและให้ความรู้นะครับ ให้ผลผลิตนะฮะ มีเพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็ลด การใช้สารเคมีนะครับที่ใช้ในการผลิตพืชผัก
สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 กรมวิชาการเกษตร ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยโดยยึดหลักและเจริญรอยตามแนวพระราชดำริ ภาพรอยยิ้มของราษฎรบนความอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้สายน้ำการพึ่งพาตนเองจะเกิดขึ้นบนพื้นที่ภูเขาสูงอย่างนี้ไม่ได้หากไม่ได้รับน้ำพระทัยจากพ่อหลวงและแม่หลวงของปวงชนชาวไทยผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ค่อยกลับคืนมา ดอยม่อนล้านที่เคยถูกรุกรานจนเสื่อมโทรมกลับมามีชีวิตและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามไม่แพ้ที่ใด สร้างเศรษฐกิจชุมชนให้แก่เกษตรกรต่อไป
Yu bai bo nye ti boi le nya o yu ba do bo bo nye ti bo le nya o yu bai la me ni koi chu bo le yo nya o yu ba.